สวัสดีครับนี่นะวันนี้ผมจะมาเทสเหยื่อจิมมี่ เป็นเหยื่อ ทรงหยดน้ำในรูปของหนูนะครับกับสีระเบิด กับหมายข้างทางนะครับ ตามชมกันว่าจะมี ผลงานหรือไม่กับหมายนี้นะครับสำหรับเหยื่อจิมมี่ อ่ะมาดูกันครับ วิธีการใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากเหมือนหยดน้ำทั่วไปนะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนหยดน้ำทั่วไป นะครับเคาะหรือกระตุกปลายคันเบาๆนะครับ แล้วลากมา เพื่อสร้างแอคชั่นนะครับ นะครับมาเปลี่ยนมุมกันดูบ้าง
ทำมันนี้กลายเป็น
นะครับเปลี่ยนมุมกันดูบ้างนะครับ เปลี่ยนมุมกันดูบ้างนะครับอืม ซูมมาดูใกล้ๆอีกสักนิดนึง ไม้นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม มิ่งอย่าไปเล่นเบ็ดเขาสิลูก
อยู่ด้านนี้
โอเคครับ